บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากอาคาร เก้าสิบหก ปี พระธรรมปัญญาบดี อาคาร เก้าสิบหก ปี พระธรรมปัญญาบดี สร้างขึ้นตามวัตถุประสงค์ของท่านพระธรรมปัญญาบดี เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร ซึ่งปรารถนาจะอุปถัมภ์บำรุงการศึกษาแก่กุลบุตรกุลธิดาจึงปรารภที่จะสร้างอาคารเรียนให้แก่โรงเรียนชุมชนวัดตราชู อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี อาคารแห่งนี้เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก สอง ชั้น กว้าง สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร ชั้นล่างเป็นห้องประชุมอเนกประสงค์ ชั้นบนเป็นห้องสมุดและห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ใช้งบประมาณค่าก่อสร้าง สิบ ล้านบาท ได้รับความอุปถัมภ์จากมูลนิธิสิริวัฒนภักดีโดยคุณเจริญ คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี และครอบครัว ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอาคาร เมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพระธรรมปัญญาบดี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ คุณถาปณะสิริวัฒนภักดี เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ และได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้มูลนิธิสิริวัฒนภักดี ได้จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ ตู้หนังสือ โต๊ะเก้าอี้ประจำห้องประชุม ชุดคอมพิวเตอร์ เครื่องฉายภาพ เพื่อใช้ในการศึกษาให้แก่น้องๆนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดตราชู ให้ได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้มากยิ่งขึ้น ไทยเบฟขอบันทึกอาคาร เก้าสิบหก ปี พระธรรมปัญญาบดี เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย